สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคน มื้อนี้แม่น้องหลิงกะยังอยู่เรือนพี่น้อง ว่าสิไปเวียกเนาะ แต่ก็ยังบ่ทันได้ไป แม่น้องหลิงก็มีข่าวดีมาแจ้งเนาะทุกคน มีข่าวดีมาบอกทุกคนเนาะ แม่น้องหลิงก็ดีใจแรงแรง มีแม่ตู้เนาะ แม่ แม่ทิพย์เพิ่น อั่น อยากให้แม่น้องหลิงเป็นสะพานบุญเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นเป็นมื้อวันเสาร์ สิมี อั่น เขาเจ้าเฮ็ดบุญเนาะ เฮ็ดบุญ อั่น ที่เขาเจ้าเสียชีวิตไปสองสามมื้อเนาะทุกคน แล้วก็สิเฮ็ดบุญ และให้แม่น้องหลิงเป็นสะพานบุญ แจกน้ำเนาะทุกคน แจกกาแฟ แจกสโลนมเนาะ อั่น เป็นโรงทานให้ไปตั้งอยู่หั้นเลยเนาะทุกคน แม่น้องหลิงก็ดีใจแรง แม่น้องหลิงก็เป็นสะพานบุญ แล้วก็ขอขอบใจ ขอขอบมกขอบใจแม่ตู้ทิพย์หลายๆเด้อ ที่เป็น อั่น เจ้าภาพเนาะ เจ้าภาพโรงทานน้ำ กาแฟ ชานมเนาะ ที่เรือนบุญมื้ออื่นนี้ จำนวนเงินอยู่หนึ่งร้อยเหรียญเนาะทุกคน แม่น้องหลิงก็บ่รู้ว่ามาแลกเป็นเงินบาทนี่สิได้เท่าใด แม่น้องหลิงก็ยังบ่เคยแลกเนาะ สิได้เท่าใด แต่ก็ ก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อแม่ตู้ ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะ ปีใหม่นี้ลูกก็บ่มีแนวตอบแทน ก็มีแต่คำว่าอวยพรอวยชัยให้แม่ตู้ทิพย์เนาะ อยู่ดีมีแรง สุขภาพเข้มแข็ง อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานตลอดไปเนาะ ทั้งครอบครัวเพิ่นเฮ็ดการงานใดก็ให้รุ่งเรือง การงานการกิจการต่างต่างก็ให้รุ่งเรือง แล้วก็พ่อตู้เพิ่นก็เปิดช่องเนาะทุกคน เพิ่นก็ตั้งช่อง อั่น ฝากกดติดตามพ่อตู้แหน่เด้อทุกคน ช่องตำรวจซูวา ยู เอส เอ เนาะ เข้าไปกดติดตามให้เพิ่นแหน่ อยากให้เพิ่นผ่านไวไวเนาะทุกคน ขอขอบใจล่วงหน้า มื้ออื่นนี้ก็สิเป็นมื้อตั้งกองบุญ แม่น้องหลิงก็สิไปแจกน้ำเนาะทุกคน ไปแจกกาแฟกับทีมงานป้าเม้า สาวแพง บ่าวแพงเนาะทุกคน ก็สิได้ อั่น ชวนเพิ่นไป สิได้ไปหาเพิ่น แต่ก็ยังบ่ทันได้ไปหา สิไปแจ้งข่าวดีอยู่เรือนบุญก่อนเนาะ อยู่นำพ่อเฒ่า เพิ่นพี่น้องแม่น้องหลิงแหละพี่น้อง เพิ่นก็เป็นพ่อเฒ่า สิไปแจ้งเพิ่นว่ามีผู้ใหญ่ใจดีสนับ อั่น อยากให้ อั่น แม่น้องหลิงตั้งโรงทานเนาะ โรงทานน้ำ แม่น้องหลิงก็ดีใจแรงพี่น้อง เว้าบ่ถูก <laughs> ดีใจหลาย ก็ขอขอบใจแม่ตู้ทิพย์อีกครั้งเด้อ อยู่ทาง ยู เอส เอ พู้นแหล้วเนาะ จำนวนเงินอยู่หนึ่งร้อยเหรียญเนาะทุกคน ไปแจก อันกาแฟแจกหยัง เพราะว่ามันอากาศร้อน อากาศร้อนแม่ครัวแม่หยัง คนที่มาโมมาหยังก็ร้อน ทุกคนได้จิบได้กินน้ำเย็นเย็นก็มีแรงเนาะ ก็บุญนี้ก็เป็นบุญใหญ่บุญประเสริฐเนาะ แม่ทิพย์ แม่น้องหลิงเป็นผู้เป็นสะพานบุญก็ดีใจหลายดีใจแรงเนาะ ก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆ ก็ แม่น้องหลิงก็สิได้ออกไปแล้วทุกคน ออกไปแจ้งข่าวดีให้เพิ่นฟัง มาฮอดแล้วทุกคน มาฮอดเรือนงานแล้วเนาะ เรือนงานบุญ ที่จะตั้งกองบุญมื้ออื่นเนาะ ครึกครื้นกำลังเฮ็ดกิน กำลังเฮ็ดกับข้าวเที่ยง ยอแขกยอคนเนาะทุกคน แม่น้องหลิงก็มีข่าวดีมาแจ้ง มาแจ้งทางเจ้าภาพเพิ่นเนาะ เจ้าภาพเรือนบุญเพิ่นว่ามีแม่ทิพย์จาก ยู เอส เอ เพิ่นสิเป็นเจ้าภาพโรงทานน้ำกาแฟเนาะอยู่นี่ จำนวนเงินนี่หนึ่งร้อยเหรียญ ก็มาลมกับลูกหลานเพิ่น อันก็ เดี๋ยวสิถามเนาะว่า ว่า อันเพิ่นผู้เสียน่ะเพิ่นมีครอบครัวบ่ มีลูกบ่เนาะ อันจั่งซี้ แม่น้องหลิงก็บ่ค่อยรู้เนาะทุกคน เด้ กำลังกะเกียม ทางนี้ว่า <laughs> ได้ล้างผู้เดียวบ่ <laughs> ได้ล้างถ้วยผู้เดียว
เอาทั้งหัวหนึ่งครับ อ่า เอาเลยหัวหนึ่ง
มาฮอดงานแล้วพี่น้อง สบายดีอีกรอบเนาะทุกคน
สบายดีสบายดีทุกท่าน
แม่น กะนี่ก็คือเจ้าภาพเพิ่นเนาะ บ่าวธงกับบ่าวภูผง ก็เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นเนาะเพิ่นบ่มีครอบครัวเนาะ
เป็นหลาน แม่น
อันเฒ่าแม่เพิ่นผู้ที่เสียเนาะ แม่ป้าเพิ่น ก็มีข่าวดีมาแจ้งเนาะ อันทางอันบ่าวธงบ่าวภูผงก็ มีผู้ใหญ่ใจดีแม่ทิพย์อยู่ทาง ยู เอส เอ เพิ่นอยากเป็นเจ้าภาพโรงทาน
โดย
อันน้ำกาแฟชานมเนาะ จำนวนเงินอยู่หนึ่งร้อยเหรียญ เพิ่นก็ว่าให้แม่น้องหลิงเป็นสะพานบุญผ่านแม่น้องหลิงมา จำนวนเงินหนึ่งหนึ่งร้อยเหรียญนี่เป็นน้ำให้แม่น้องหลิง แต่ว่าแม่น้องหลิงมาเป็น สะพานบุญแจกน้ำ เป็นโรงทานน้ำ ก็ มาแจ้งข่าวดีทางเจ้าภาพเพิ่น <laughs>
โดยเนาะก็ สบายดีเนาะสบายดีทั้งแม่ทิพย์สุวรรณเนาะที่เพิ่นอ่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีจากทาง
แม่น
ยู เอส เอ เนาะที่เพิ่นมีศรัทธาเป็นโรงทานเนาะก็ซึ่งมีมูลค่าอยู่หนึ่งร้อยเหรียญก็ในครั้งนี้ก็ในนามเจ้าภาพเนาะครอบครัวนครเพ็งของผู้ข้าพเจ้าก็ในนามบ่าวธงเนาะอันนี้ก็น้องชายก็คือผู้ผง
โดย โดย
ซึ่งเป็นเจ้าของงานเนาะซึ่ง
โดย
อ่าแม่เพิ่นก็บ่มีครอบครัวก็แม่นว่าอยู่กับ
ลูกหลานเนาะ
พวกข้าพเจ้านี้
โดย
ก็ในครั้งนี้ก็ถือว่าขอขอบคุญขอบคุณทางแม่ทิพย์เนาะที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีและ แล้วก็ในวาระปีใหม่นี้เนาะก็พร้อมด้วยอ่าขอขอบคุณในเรื่องของศรัทธาโรงทานเนาะแล้วก็ขออวยชัยให้พรในช่วงอ่าสบายดีปีใหม่นี้เนาะในเนื่องวาระปีใหม่ลาวก็ถือว่าขออนุโมทนาบุญนำแม่ทิพย์หลายๆเนาะแล้วก็ขออวยชัยให้พรทางแม่ทิพย์เนาะจงสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเนาะอายุมั่นขวัญยืนก็ประสบผลสำเร็จในเรื่องของหน้าที่เวียกงานแล้วก็อ่าอันนี้
โดย
<laughs> คือบอก <laughs> มันสิเว้าแล้วก็มันอึ้งก็ก็เป็นในส่วนของ
ดีใจแรงเนาะ ดี ดีใจแรงเนาะทุกคน <chuckles> มันตื่นเต้น
คำว่าดีใจเนาะแล้วก็ อ่าตื่นเต้นแน่ในเรื่องที่ว่าเฮาก็บ่เคยที่จะได้เว้าออกสื่อประมาณนี้เนาะก็เลยมันก็เก้อๆกะๆแน่
แม่น แม่น เราก็บ่เคยได้รับโอกาสนี้เนาะ
โดยก็บ่เคยได้รับโอกาสนี้ก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกก็ถือว่า
โดยบ่มี แม่น
ขออ่าอนุโมทนาแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณอย่าง
โดย
ซาบซึ้งเนาะ
แม่น
เอามีหยังตืมก็ตืม <laughs> มันก็เบิดแล้วแหละเว้าบ่หลายก็บ่ได้เด้มันลืมคือกันนะ
โดย เนาะ ก็ขอขอบมกขอบใจแม่ทิพย์หลายๆเนาะ
เอา
ปีใหม่นี้ลูก
โดย
แม่น้องหลิงก็บ่มีสิ่งตอบแทนก็มีแต่คำอวยพรเนาะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานตลอดไปเนาะ
อ่า
เฮ็ดเวียกการงานสิ่งใดก็ขอให้รุ่งให้เรืองเนาะ บ่ว่าสิเป็นเรื่องการค้าขายหรือสิ่งต่างต่างเนาะแม่ ก็ขอให้แม่ประสบความสำเร็จอยู่ดีมีแรงเด้อ ขอบใจหลายหลายสาธุ
จ้าคือ อันนี้ก็ต้องขอบใจสำหรับผู้ที่
โดย
อ่าถ่ายคลิปนำเลยเนาะคือแม่น้องลิงก็เป็นผู้
โดย โดย เป็นสะพานบุญให้
เป็นสะพานบุญอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญอยู่ในอ่าจุดหนึ่งเลยที่มีเพิ่นเนาะถ้าบ่มีเพิ่นก็บ่มีอ่าแม่ทิพย์ในเวลานี้คือกันเนาะ
โดย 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 แม่น
อันนี้ก็ต้องขอขอบ
ก็
อ่าขอบใจทั้งทั้งสองฝ่ายเนาะ
ฝากกดติดตามแหน่เด้
แล้วก็ฝากอ่า
อเนาะ ฝากฝาก เอฟ ซี ทุกคนกดติดตาม
ญาติ ญาติพี่น้องเนาะอ่าลุงหลายที่ที่เห็นในคลิปนี้เนาะก็ขอฝากอ่ากดไลค์กดแชร์กดอ่า
โดย แม่น
Subscribe คลิปเพิ่นนำด้วยเนาะขอขอบใจหลายๆเจ้า
โดยแล้วก็ขอฝากช่องพ่อเพิ่นเนาะ พ่อตู้เพิ่นก็
เจ้า
เปิดช่องคือกันยู
<laughs> โดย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 
เอส เอ นะเพิ่นก็
อ่า
เพิ่นก็เปิดช่องหารายได้ช่วย อยากช่วยพี่น้องชาวลาวเรานี่แหละ เพราะเพิ่นก็เป็นคนลาวแต่ว่าไปอยู่เฮ็ดงานอยู่พู้นเนาะ
โดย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  อื ม
ไปอยู่ปักหลักอยู่พู้น
โดยโดยโดย
ช่องเพิ่นก็ชื่ออันใดน้อ ตำรวจซัว ยู เอส เอ เนาะทุกคน ฝากเข้าไปกดติดตามเพิ่นแหน่เด้ออยากให้พ่อเพิ่นผ่านไวไวเนาะ
อืม โดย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 
จะได้มีเงิน อั่น ทบทุนมาเรื่องช่วยเหลือเนาะ มาฮอดนี้แม่น้องหลิงก็สิขอจบคลิปเนาะทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ให้คือเก่าเนาะ เป็นกำลังใจให้ซุมเราเนาะ สู้สู้ต่อไป ไปแล้วทุกคน สบายด
สบายีดีสบายดี